ผู้ที่เกิดในวันเสาร์ดวงการงานเนี่ยอาจจะมีภาระหนักบางประการอาจจะต้องรับผิดชอบภาระโครงการโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆนะครับเหนื่อยพอสมควรเลยทีเดียวบางท่านอาจจะต้องดูแลหรือว่าช่วยเหลือคนรอบข้างคนรอบตัวด้วยครับ เรื่องของการเงินนะครับอาจจะมีเกณฑ์การเสียเงินบางอย่างนะครับที่ไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่หรือว่ามีเรื่องจุกจิกปลีกย่อยเรื่องที่มันน่ารำคาญเข้ามาครับทำให้เราต้องเสียเงินแบบไม่จำเป็นครับ เรื่องของความรักยังนิ่งๆอยู่นะครับคนที่ยังโสดอยู่ก็ยังไม่ได้มีดวงความรักที่มันโดดเด่นสักเท่าไหร่ ส่วนคนที่มีคนรักแล้วนะครับก็เฉยๆครับไม่ค่อยมีเวลา ให้กันสักเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยมีเวลามาดูแลกันนะครับ